สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน ทุกสุมทุกขายที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ มื้อสองมื้อแล้วครับบ่ได้ออกต่อนกเมื่อเช้านี่ก็บ่ได้ไปครับ บ้านผมฝนตกอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ มี คูอ่างครับนี่มาตามนกคูอ่างนี่นะครับมีอาจารย์เพิ่น สีบอเสมาครับอ้างตลอดเพิ่นว่า นี่ โอ้ครับเขาท่าครับเขาท่า นี่ครับ เดี๋ยว เสียงกลางครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับก่อนสิลงนกครับ มากับบักเพชรนครนะครับเด้อมื้อนี้เด้อจากสิลงดินหรือสิลินกิ้งครับ ของแท้ของดีครับเด้อมื้อนี้ ไม้ก็จะเป็นไม้ เถียงลุงครับนี่ เถียงเพิ่นครับขึ้นมาเขตอำเภอวังยางครับ นกก็จักสิอยู่เกี่ยวใดผมก็หากมาฮอดครับ ที่เรียกว่าสินั่งอยู่นี่สิไปต่อต้นนี้จำมันบ่มาอาจารย์นี่ต้นนี้น้อยนี่ครับ แต่คู่อ้างคู่ยกอะไรครับ เสียงกลางขึ้นไปใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะย่างไปเบิ่งอย่างพุ่นนะครับเด้อมันจะมีมองเป็นตะลงดินอยู่บ่ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ โอเคครับสรุปแล้วขึ้นกิ่งเด้ออาจารย์เด้อนี่จะเป็นถนนครับเส้นนะครับ บินไปแล้วครับนี่จักซีเมนตัวคู่อ่างอยู่บ่ครับ บักเพชรนครเก่าขึ้นนี่ครับนี่ครับกกเทียม เบิ่งบรรยากาศก่อนที่ ไปลีครับผมจะไปอยู่เถียงนะครับ มันจะขันเมื่อกี้คู่อยู่แถวนี้ครับนี่ ห่างกันจากมองผมโต้นะครับประมาณสักสี่สิบเมตรครับ สี่สิบห้าสิบเมตรครับอยู่บริเวณนี้แหละครับ ขั้นสิลงดินผัดบุเป็นตะลงครับอาจารย์ ให้มันดินแห้งกว่านี้ยังลงครับ โอเคครับไปลีกันเลยครับผมผมจะไปอยู่พุ่นด้วยครับได้ผู้ บกไกลปานใดครับแต่มันฮะได้ความครับ อยู่เถียงน้อยนั่นแหละครับสักครู่ครับผม โอเคครับผม รอลุ้นรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ตีทลายมาแล้วครับ โอ้ตีลบขึ้นตัวสองกุ๊กครับ บูแม่นแก้วมันเด้อครับเด้อแก้วมันเด้อครับผู้ครับสองกุ๊กนะครับ ตัวคู่อ้างนี่ก็จะอยู่ไสครับเดี๋ยวเบิ่งใส่เบิ่งมื้อนี้ก็ฮู้จักดอกครับแก้วมันอยู่ไส มันบ่ย้านเฮาแล้วล่ะนกป่าเนาะลุง
อืม
คันมันหายนะครับบ่หายดอกมันอันนั้นเฮ็ดแต่มันก็บ่ลง มีคารมต้องมีขัด นะขัดดีขนาด มันเกี่ยวมันจะมาอยู่แถวนั้นนะบ่ ตีเอียนนะ บ่ ไล่ตีเอียนนะ มันฮอดแต่หันเนาะลุงนกเนาะ
อืม
ฮอดกกสาเนาะหมามันนี่โอ้ย หมาไว้ตัวนี้
ใช่
เนาะ เลดผ้าออกมาจากมันเลียนตื่นไปนะเราทองทีนั้น ขนาดลงดินแต่ไม่ได้หมาไปกินพอ
อืม มาตัวไปไหน
สีขาวใหญ่ๆ
มามาทางอื่น
หมาสีขาว
อืมโอ้เฮา นั่นกองเฮาสิ
ก็เฮาต่อดินเฮาบ่อยู่ไกลชั้นนี้เด้ มันจะเล่นบ่ทัน
อืม
อันนี้มันอยู่สูงนี่ ที่จริงมันก็ลัดมาในหันแล้วลัดมามงไฮนาอันนั้นน่ะ แนวใดคือมีจัดบ่ ยังบ่กล้าปานใดเนาะคูอ่างเลย ลิ้นมันลิ้นบ่โตหนึ่งมันก็จะว่ามันบ่กล้า มันเข้าออกเลยบ้า
มันได้กินข้าวแล้วก็
อืม แต่ที่แน่ๆน่ะถ้าพูดมันอยู่ทางโซนทางภาคกัน
โอ้ยมันมิดเอานกมาลัด มาลัด
อืม
มันจะเข้านก พระเนตรของหรือบ่เข้า
ว่ามันหายมันเข้าหมดแหละคันไปถือโกมันห่วง
เออก็มันหายแล้วเข้า
คันถือโกมันห่วงนะบ่เหลือแล้ว
โคกให้มันจับกันนะ
ทางนั้นและทางโกกุงทางนั้น ทางนั้นมันอยู่ดีทางโกกุงคางโกกมัน โกกอย่างโกกระถิตแถวๆนั้นบริเวณนะ มันอยู่ดี สาวนางเบิ่งอยู่นี่ ตีกะไลแล้วก็คือ มีแต่ลงไปทางผู้ ไปทางลุกพุ่นแหละ กกเสือกใหญ่กว่ากกเสือกกว่าสูงๆนะกกนั้นแหละมันอยู่ดี
อืม
เดี๋ยวไปเห็นขย่องขย่างใส่กันดูเลย
โคกนั่นนะบ่
กกสูงมองไกลๆผากกตายนะลงไปมันสูงกว่าหมู่นะกกนะจะกกอย่าง
โคกเสือกนะ
อยู่กกนั้นแล้วมันอยู่ดี เลี้ยง มาไกลๆเนี่ยเธอพอได้ลุ้น มาแต่งขาวแต่ผูเขาแต่งเขียว
อืมแต่งข่าวนะ มันในมันเก็บไว้
มาแล้วมาแล้วลุงมาแล้วมาแล้ว ให้ลงเลยกูจับจับกาวเลยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบลุงเซ็ต
เก็บมาแล้ว
มานมาลุง <laughs>
<laughs>
เรียบร้อยเลยจักตัวไหนบาดเนี่ยโอ้ย เรียบ เห็นว่าของเท ลงเงินเลย บินกายจับพับเลยว่าของมานนะ
อืม
ไม่เคยพลาดเลยเดี๋ยวนี้นะไปนะ
เออบัดสิมามาเขาอยู่
โอ้ ยไปไปเบิ่งมาดิ
ฮะ
ไปชมผลงานมาดิ
โอ้โอ้
<laughs> เรียบร้อยครับผม ปิดเกมได้บักเพชรนคร เดี๋ยวไปเบิ่งโตเฉลยโตไกลๆกันเลยครับผม มาครับอีลุงใหญ่เพิ่น ให้เพิ่นย่างก่อนเบิ่งดูนกโตกิ่งมันจะเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวไปทำเบิ่งตอนนก วัดนกกันเลยครับผม โอ้ยหลุดไปแล้วครับ ไปเบิ่งกาวครับ ติดเป็นฟอร์ดไปเลยครับ กาวมันย้วยครับมันโหน เมื่อนี้มันเดียดพ้นครับ
โอ้ยความมาจับไว้เนาะ
หมานดูครับบักเพชรนครก็ได้โอ้ยกาว กาวย้วยครับมันฮ้อนพ้นมานี่อุณหภูมิสูง หลุดก็ไปทั้งพุ้นแล้วครับผู้ ว่าจะให้อันลุงเพิ่น <laughs> ได้จับขาบ่ได้จับซ้ำเปิดอลาดสัตว์ผู้ เดี๋ยวผมจะย่างไปนำมึงครับมันที่บินไปได้ซ้ำใด สรุปแล้ววันนี้นี่เหี่ยวเด้อครับเด้ออาจารย์เด้อ บักเพชรนครเอานกลงมาได้ด้วยครับกาวมันอยู่ไว้ครับ โอ้จักเมียนตกคู่อ่างอยู่บ่ครับหมูจักเลยครับ เดดฮ้อนกันแล้วครับมันนี้อุณหภูมิสามสิบกว่าสามเจ็ดสามแปดพุ่นมา จนกาวจนย้วยครับเบิ่งผู้ โอ้ยบตินกมันนึงหลุดครับ ฮ้อนลายกับบดีครับเย็นลายกับบดี <laughs> กาวเลยครับโอ้เอาใจยาครับ นกกระทำผลงานดีอยู่หมานด้วยครับ ว่าสิหาเห็นหาบ่เห็นครับกับลุงบนผู้ ย่างหานก <laughs> บ่เห็นเลยลุบยังไงครับนี่เอาโอเคครับ ผู้ใดออกโตนกโตหนูก็ขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อ ให้ได้นกตัวไม้มาเลี้ยงมาเกิดกันทุกผู้ทุกท่านสำหรับวันนี้ผมมีตากระโตกะ โบหมานครับนกลุดไปครับ เหี่ยวครับผมเดี๋ยวบื้นเดี๋ยวสิเอานก บักในสิงห์นครมาลงดินทางคุณครับมานำตัวคูอ่างเบิ่งครับ สิลงให้ผมครับรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อีนี้ อี พี นี้เหี่ยวแล้วครับเด้อเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว